บ้านเกือบจะฮกแล้วนี่ชายเกิลดูสิมันโหมใหญ่เลยนี่ดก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 
ฉันว่ามันอาจจะเข้าใจอะไรใหญ่ใหญ่ใหญ่
ว้าวมันโหมมันโหม มันโหมบ้านโอ้มันโหมบ้านเอียงเลย
บันโยกเยอะเยอะ มาหาอะไรชายเกิลแบบนี้เรา
ตายแล้ว
ฉันก็ไม่มีต้นไม้ไม่มียาให้ไปกินต้นไม้สิมันมารวมกันข้างล่างแบบนี้ชายเกิลก็จะจัดการเล็งเลยแล้วกันนะ ยาย ถ้าก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscriber พี่มายพี่นัทมีกิจกรรมแจกเสื้อชายเกิลบันนี่เดือนละ 1 ตัว เพียงแค่ทำตามกติกาง่ายๆ โดยการคอมเมนต์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook พร้อมติด #Mind&Nat มาร่วมกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะคะ
มายแอนนัท
ฮาชิเป็นยา
อร่อย
นามาบีชิบาบา ฮุนดาฮุนดา
อร่อย อร่อยมาก
ดาราฮีชิบาบา ฮุนดาฮุนดา
แบบนี้เธอมีเค้กอีกไหม
บันนี่กำลังเต้นขอฝนอยู่ฝนแห่งเค้กอดุมบดุ
อ๋อมันจะล่วงลงมาเป็นเค้กใช่ไหมเค้กที่เธอได้มาก้อนนั้นน่ะ
ถูกต้องเลยชายเกิลที่ฉันได้มาก้อนนั้นก็ฉันเต้นนี่แหละอดุมบดุ
ไอ้ฉันช่วยอดุมอดุมอดุม
บดิบดุมบดับฮ่า
ที่เป็นยา
ชายเกิลเธอต้องทำตัวให้เหมือนคนบ้าก่อนนะ
แต่ว่าฉันไม่ใช่คนบ้านะ
เค้กขอเค้ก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 ว้าวเค้กร่วงเต็มเลยเย่ที่สุดเราก็ได้เค้กแล้วอดุมบลับบ
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
ถ้ามีปากปี ก้า
มันอะไร เค้กช็อกโกแลตดีมากทุกคนชอบกินเค้กอะไรกันบ้างน่ะฉันก็ชอบกินเค้กช็อกโกแลต
ด้วยช็อกโกแลตช็อกโกแลตน่ะ
นี่บันนี่เราขึ้นมาสำรวจบ้านกันก่อนดีกว่าพักเรื่องกินแป๊บนึง
บดับอดุมบดับบดุมบดับ ให้ปีนปีนไปไปนี่มันบ้านลิงหรือบ้านไม้หรือบ้านมนุษย์เนี่ยเดิบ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  เชิบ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 ว้าวนี่มันห้องกระจก
นี่มันเป็นบ้านในสวนน่ะ บ้านในป่าเป็นบ้านต้นไม้แบบ
เป็นบ้านต้นไม้เป็นบ้านต้นไม้แบบว่าอะไรนะ
แบบว่าที่ไม่ได้สร้างบนต้นไม้แต่ว่ามันก็เป็น
บ้านต้นไม้ที่อยู่กลางป่าไม้
ใช่เลยใช่เลยอ๋อนี่มีเค้กตรงนี้มีเค้กฉันจะกระโดดไปกินเค้ก
ฉันก็จะกระโดดไปกินเค้กเหรอ
เสร็จฉันเค้กนี้
ว้าวเจ๋งมากเลยแฮะ
ฉันชอบบ้านนี้นะ
ฉันก็ชอบบ้านนี้นะมันดูกันดารดีนะมันดูแบบหลับไม่เต็มตื่นดีชายเกิลมันดูแบบไม่แข็งแรงเท่าไหร่ดีเลย
เออมันดีหรือเปล่านะ
บัดดี้ชอบนะ มันดูแบบ กะโหลกกะลาปลากระป๋องดีนะ
เธอพูดอย่างนี้มันดูเหมือนไม่ดีเลยนะว่าแต่มันดีหรือไม่ดีกัน
มันดีนะบัดดี้ชอบนะมันดูแบบ มันดูไม่แข็งแรงอะ
มันดีจริงๆเหรอ
ตรงนั้นมียีราฟอยู่ด้วยนะ
โอ้ยยีราฟ
ปกติยีราฟนี่จะชอบกินอาหารที่อยู่บนต้นไม้สูงๆถูกต้องไหม
อาจจะมากินลูกสนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อกินลูกสนโอ้จริงด้วย
เย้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 
เอ๊ะพื้น
มาระยะประชิด
มันกระเด้งอ่ะชายเกิลเมื่อกี้บัดดี้เห็นอยู่ บัดดี้ขออยู่บนนี้ดีกว่ารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยยีราฟลิ้นมันยาวด้วยนะเคยไปสวนสัตว์เขาเขียวสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีไหมชายเกิล ที่พูดมาบัดดี้ไม่เคยไปหรอกบัดดี้เคยดูเขามาน่ะ
เออฉันก็เคยดูฉันก็เห็นเขาต้องยืนให้อาหารที่ชื่อยีราฟข้างบนน่ะ
ใช่ใช่ มันหมอยู่มันหมมันกำลังหมอยู่ชายเกิลเห็นไหม
อะไรคือหมเหรอ
หมคือขยมน่ะ
โอ้จริงด้วยฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในสวนสัตว์เลยเย้ยเย้ยเย้ยบ้านเอียงบ้านเอียง
โอ้ยีราฟมันหม หมบ้านหกบ้านหก บ้านเกือบจะหกแล้วนี่ชายเกิลดูสิมันหมใหญ่เลยนี่โดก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 
เยอะ ฉันว่ามันอาจจะเข้าใจเย้ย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 มันเอียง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 
ว้าวมันหมมันหม มันหมบ้านโอ้มันหมบ้านเอียงเลย
เออบันโยกบันโยกเย้ยเย้ยเออมาหาอะไรใช้ก็แบบนี้เรา
โอ้ โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ฉัน ก็ไม่มีต้นไม้ไม่มียาให้ไปกินต้นไม้สิ โอ้ย
โอ้มันหมจนบ้านโหกเลยนี่ชายเกิลแลดิ
เย้ยเย้ยโอ้ถอยถอย
ให้ตายเถอะว้าแล้วมันก็มาหาบันนี่ต่อแล้วโอ้มันมาหมบันนี่ต่อแล้วชายเกิลทำพลือดีนี่
ถอยทับถอยทับ เย้ยโอ้ยโอ้ย เย้ย
โอ้หนีก่อนหนีก่อน ว้ามันหมใหญ่เลยนี่ ดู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 มันโดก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 ง่าตลกดีแฮะ
ตลกอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ย
โอ้มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ยอ้า บันนี่โดนจับกินเลย
เย้ยถอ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 ยเฮ้
ไอ้ก็ยีราฟที่นี่กินเนื้อด้วยเหรอเนี่ย
น่าดูดีมันพยายามนะเฮ้ยโอ้
มันดูพยายามดีเนาะ
ยยาอ่ะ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 
อ้าว เอ๊ะชักว่ามันไม่ได้มากินต้นไม้โอ้บ้านโหกไปเลย
เฮ้ยบานความเย้ย
ก็ดูแล้วมันน่าจะเป็นตัวทำลายล้าง ใช่ไหม
ฉันว่าต้องใช่
โอ้ โอ้ my god
แน่นอน 100% ไปแล้วจ้า
ไปสู่ทุ่งหญ้าบาเล่
ฮัลโหลทุกคน นี่บ้านใหม่ชายเกิลแหละ พอดีว่าเมื่อกี้มีผู้ก่อการร้ายมาเล็กน้อยทำบ้านชายเกิลพังน่ะ เอ๊ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วมันน่าจะไปแล้วนะ
บัดดี้ไล่ไปแล้วแหละ
ใช่เลยใช่เลย นี่บ้านบันไอ้บ้านชายเกิลเรียกว่าเป็นบ้าน3ชั้นละกัน ชั้นแรกคือชั้น1นี่เป็นชั้นที่2ส่วนข้างบนโน้นเป็นชั้นที่3เราจะอยู่ได้อย่างปลอดภัย
แต่ฉันรักเธอต้องอยู่ที่ไหนชายเกิล
ไม่ต้องกลัว อยู่ตรงไหนก็ได้
ถ้าฉัน รักเธอเท่า ฟ้า
เธอจะต้องไปบนฟ้านะ
ให้ตายเธอไปก็ได้
<laughs> นี่เธอมาสำรวจบ้านกับฉันก่อนสิฉันยังไม่ได้สำรวจเลย
สำรวจอันนี้คือบ้านเสียบปลั๊กผ่านทีวีแล้วก็อันนี้คือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ไว้ทำผัดผักบุ้งขายส่วนนี้คือตู้เย็นเย็นเจี๊ยบเย็นแบบเย็นชำนาญการเย็นแบบเย็นละเลือกเย็นแบบเย็นแข็งโป๊กเลย
เย็นขั้วโลกน่ะ
เย็นขั้วโลกเหนือส่วนอันนี้ถังขยะรีไซเคิลที่ผ่านกรรมวิธีบ่มเพาะอาหารให้มันย่อยสลายด้วยตัวเองแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่ทิ้งไว้นานนิมนานนมนาน10 ปี 20 ปีแล้วก็แก้วชากาแฟที่ไม่เคยล้างด้วย
<laughs> จบการรีวิวห้องนี้
ปิดไฟ
กั้นระเบียง
ซ่อมแล้วเห็นไหม
เอ้ยบันนี่เธอ ฉันเห็นเธอร่วง
ไม่ล่วงวันนี้ล่วงที่ไหนฉันก็อย่ามาใส่ร้ายป้ายสีฉันก็
กั้นตรงกลาง
ไง
ไหนลองเดินลงไปสิโอ้ออกไม่ได้แล้ว
ไม่ล่วงได้ไหม อู้ อู้ติดอู้ติด
อะ อะอะ
อ่ะติดโอ้ติดเห็นไหมไม่ล่วง
<laughs> เยี่ยมไปเลย
<laughs> เท่านี้ก็ไม่ต้องกลัวเจ้ายีลงยีราฟที่ไหนแล้วชายเกิลไม่มีปัญหา
แต่ ว่ามันเอาหน้าโผล่เข้ามาในนี้ได้นะฉันว่าเราต้องไปอยู่ข้างบนน่ะเธอเชื่อฉันไหม
ถ้ามันเอาหน้ามาโผล่ได้แล้วก็นี่กั้นตรงนี้ด้วย จึ๊บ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  โอเคกั้นเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่กั้นไว้ก่อน
เอ๊ะแต่ฉันว่าฉันขอขึ้นไปอยู่ข้างบนดีกว่าเธอสนใจไหมล่ะ
ก็แล้วแต่เธอแล้วแต่เธอศรัทธาเธอจะไปที่ไหนก็ไปชายเกิล
เยอะเยอะเยอะฉันรู้สึกเหมือนมันมีเห็นไหมเห็นไหมฉันบอกแล้วระยะตรงนี้มันพอดีหน้ามันเกินไปนะฉันว่าเราควร
ซึ่งตอนนี้มันมาแล้วนี่ โอ้ยตายแล้ว ก่อน โอ้มันเอาใหญ่เลยเธอมันดกเด้ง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 ใหญ่เลยนะ
เออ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 
โอ้
เย้ย
โอ้ฉันว่ามันเริ่มทำลายล้างแล้วนะ
เย้ยเย้ย
ว้าย โอ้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 บ้านพังบ้านพังบ้านโหก
เย้ยเย้ยเย้ย ฉันว่า ฉันหนีขึ้นไปข้างบนดีกว่าบันนี่ไปข้างบนด่วน
ไปเร็วเร็วเร็วข้างบนด่วนว้าว
เย้ยเย้ยมันพยายามจะปีน
มันพยายามจะปีนป่ายชายเกิล
ฉันก็ปีนทะลุบ้านไปเลยจ้า
นั่นน่ะสิมาได้ยังไงเนี่ย
ฉันปีนแล้วนะฉันจะไปแล้วฉันจะไป
ไปเลยไปไหนก็ไป
โอเค
ว้าว ว้าววันนี้จะโดนจับกิน
บนนี้ปลอดภัยแน่นอน
วันนี้จะ
ฉันร่วงมาปีนใหม่
ปีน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  โอ้มีหอคอยด้วยวันนี้เพิ่งเห็นก็ไปขึ้นหอคอยกัน
ก็ตรงนี้ไงที่ฉันบอกนะว่าชวนเธอขึ้นไป
หอคอยต้องเป็นของฉัน ในที่สุดเราก็ปลอดภัยแล้ว
ตรงนี้แหละปลอดภัย
ปลอดภัยสบายหรือหายห่วงหายห่วง มันจะปลอดภัยจริงไหมเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วเพราะนี้ฉันคิดมาแล้วนะที่สร้างแบบนี้
ว้าวเจ๋งเป้งไปเลยฉันก็ฉันชอบไอเดียของเธอนะ
มันเป็นการสร้างบ้านพร้อมหนี ถึงจะอยู่ในป่าแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันสดชื่นอากาศสดชื่นแถมไม่ต้องกลัวสัตว์ร้ายเพราะเราอยู่สูงมาก
ว้าว แต่มันนี่กลัวความสูงนะ
เออมันนี่
ตัวเกรงเลยเนี่ย
ตัวเธอยังแข็งเลยนะเชื่อ
โอ้โห
เจ้ายีราฟเย้ย
ยีราฟกระโดดมาไม่
มันกระโดด
ถึง
เมื่อกี้ฉันเห็นมันลอยเย้ย
ฉันว่าชัวร์เลย ยีราฟที่กลายพันธุ์แล้วแน่เลย
มันกระโดด มาถึงชั้นนี้ได้ยังไงกัน
ว้าวกระโดดผ่านกล้องด้วย เอาแล้วเอาแล้วมันเอาแล้วมันเล่นงานแล้วมันเอาใหญ่เลยชายเกิล
เย้ย
มันเอาใหญ่เลยนะ
โอ้ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกดูสิมันพยายามแล้วมันก็ยังทำพังได้เท่านี้น่ะ
ว้าว จริงด้วยแล้วถ้ามันมาพร้อมกับฝูงยีราฟล่ะ
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกน่ะ
ไม่ต้องห่วงจริงเหรอ
อะจริงสิ เย้ย บันนี่มันพาเพื่อนมากิน จะว่าพาเพื่อนมากินใบไม้ก็ไม่น่าใช่อ่ะมันพาเพื่อนมากิน แผ่นไม้ของบ้านเราน่ะ
เอ้ยให้ตายเถอะ
เย้ยมาเป็นฝูงเลย โอ้โอ แบบนี้มันมารวมกันข้างล่างแบบนี้ชายก็จะจัดการเล็งเลยแล้วกันนะ ยาย เจ้ายีราฟพวกนี้
บันนี่ช่วยยิงอันนี้นะนี่แน่
นี่แน่
นี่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 ยิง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 เป็นไงล่ะเจ้ายีราฟว้ายอะไรกันเนี่ย
เย้ยอะไร นะ โอ้โอ
โอ้ยังดีนะบันนี่ยังอยู่ข้างบนอยู่อ้าวชายก็ทำไมเธอไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ฉันไม่รู้นะอยู่ดีฉันก็ร่วงเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเหมือนมีลูกระเบิดอะไรมาโอ้ มันไม่สนใจฉันมันพยายามจะกินบ้าน
โว้ชายเกิลบ้านไฟไหม้น่ะ
นี่แน่ตายซะเถอะเจ้ายีราฟปีศาจทั้งหลาย
ตาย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 เจ้าปีศาจยีราฟนี่แน่เปรี้ยงเป็นไงล่ะ
นี่ มันพยายามจะกินบ้านโอ้โอ้โอ้นี่ดีนะฉันก็ลงมาก่อนนะไม่งั้นคงร่วงตกลงมาคอหักตายไปแล้ว
ใช่ดีนะบันนี่ก็ร่วงลงมาก่อนไม่งั้นบันนี่คอหักตายเหมือนกัน
เย้ย
อ้าวชายก็ทำไมบ้านระเบิดน่ะ
ฉันก็ว่าน่าจะอุกกาบาตนะ
โอ้แต่ยีราฟก็ไม่เหลือนะ
โอ้นี่ต้องเป็นจุดจบแบบว่าใน
ของไดโนเสาร์
ใช่เลยนะบันนี่
ฉันว่าเราวาดไปเรื่อยแล้วนะ
ฉันก็ว่างั้น
จินตนาการสำคัญกับความรู้เฉย
<laughs> อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาว่ามา